สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องจากยาหาหน่อไม้ก็สิไปเอามักสมอพี่น้องตอนนี้ก็ยืนอยู่กงมักสมอ ป๊าดหมุดแดงหลายหลาย เดี๋ยวพามาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องมักสมอพอได้มาแต่เฮิงนะมาตั้งแต่มันยังเป็นดอกอยู่พี่น้องย้อนมักสมอใหญ่ก็สิได้ออกมานาอีกเนาะ โอ้เย็นอลีห่มใหม่ลมพัดวีวีพี่น้อง นี่ทุกคน อันนี้กกโตอยู่แคมคันนาตัวนี้มากมันสิใหญ่กว่ากกตัวนั้นเนาะ แล้วก็จะแซ่บกว่ากกตัวนั้นกกตัวนั้นแห้งดกแห้งพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ กกตัวข้างส่วนมันตัวนั้นนะ กกมักสมอสิมีอยู่สองต้น ต้นนี่สิมากสนิทแบบใหญ่แล้วก็สิสิแซ่บกว่ากกนะนะสิบ่ค่อยฟาดปานใดสำกกนะ นี่เด้ อาดนี่หมุดแดงหลายหลายได้นะกกมักสมอนี่ นี่พี่น้อง ต้นเอ็นเต้นอยู่เห็นบ่พี่น้อง โอ้เสียดายบ่มีธงใส่เพราะว่าเฮาก็มาแต่ป่าหน่อไม้ก็เลยแหวเอาเลย จังหน่อยแล้วขึ้นไปนี่ก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิบ่ว่างลงมาเอาหั่นนะ ก็เลยสิอันนี้ไปเลยพี่น้องเอ้ย สิเก็บขึ้นไปเลยเก็บมาไว้กินอยู่บ้านเลย นี่พี่น้อง มันเริ่มหล่นแล้วนะ แต่ว่ามันบ่ทันได้สุก ถ้ามันสุกมันก็สิอยากเหลืองๆจักหน่อยมันก็สิหล่นจนเบิด เก็บ ยาระบายชั้นยอด ชั้นยอดชั้นเยี่ยมเลยนะ สมมอนหรือว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นสมอเลยเนาะ นี่โอ้ยนาคอยนี่ เรือสองต้นนี่เลยพี่น้อง ดกสุปีกกนะแห้งดกคัก อันนี้ก็ดกอยู่แต่ว่ามันกกมันสูงทางเทิงอันนี้ง่ามันหยอดลงมาต่ำๆ โอ้ยลมเย็นวีวีได้มานาแล้วก็มีความสุขอีกแบบพี่น้องได้เก็บหั่นเก็บนี่เมื่อกินเนาะ อยู่บ้านก็เบื่อ ผู้ใหญ่ก็เบื่อเด็กน้อยก็เบื่อมิวกี้ก็ม่วนเวลาได้มานา นี่ มดแดงหลายมดแดงครบหมดละ หาเลือกเอาหมากใหญ่เหมือนกันน้อยก็น้อยกับมัน มันบ่ได้แม่นว่ามันอ่อนแห้งดอกแต่ว่ามัน หมากมันมีหมากน้อยหมากใหญ่นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกกนะแต่ว่าข่อยก็เอาแต่กกนี่ก็พอละ นี่ กกนะแห้งเป็นโงนอยู่ค่ะทุกคนเลย อันนี้ยื้ออันเฉพาะแต่ง่ามันหย่อนลงมาเดี๋ยวสิไปเอากกนะปนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแน่ผู้น้อง เข้ายอดก็เลยบ่งาม บุ้ย ที่จริงแถวนี่ปีตะเก่าดำนะ สีงามเต็มตึงเลยเข่ามีแต่พวงใหญ่ๆยอด ยอด ก็เลยเสียหายหลาย เข่ามันแบบ บ่เกิดนะ ป๊าด พวงเดียวนี่กะ <coughs> กินช่องคนก็ยังบ่เบิดเลยนะนี่ ปะคักกะลีพัวนี่หักเอาตัวนี้บ่ หักเอานี่ก็พอแหละ ไว้กินเพื่ออยากบ่ได้บ่ได้ออกมา อ้าวตกแล้ว แดงหลายหลาย พอสับนี่ มาแต่หาหน่อไม้ได้หน่อไม้ผักขะแยงยานาง มักสมอมาพร้อมนี่ กินกับเจียวปลาแดกเข้ากันคักกันยังพี่น้อง กกนี่แห้งดกแต่ว่ากกนี่มากมันยังน้อยอยู่ เพราะว่ามันเป็นน้ำหลังกกตัวนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ดกดกบางแน่นี่ กกนี่นะดกสุปี มันมากน้ำหลังตัวนั้นคอยมาค่ะมันยังเป็นดอกอยู่ มันบ่ทันได้ใหญ่ค่ะพูนเกี่ยวข้าวแล้วมันเริ่มสุกเนาะ เต็มต้น เป็ดกำลังใหญ่ตัวนี้เป็ดใหญ่ พี่พี่นอนแต่เฮิงแล้วเบะ หนึ่งข้าว เพิ่นบ่ฮู้ว่าชุมข่อยสิออกมาก็เลยข้าวบ่หลายเลยหนึ่งข้าว ดอกจักมาคือบ่ได้บักดอก เด็กน้อยช่องโตนี่นอนแล้ว เตรียมแกงหน่อไม้กินก็ หิวข้าวแล้ว ลงแล้ว บ่ค่อยมี เลาะจนฮอดพูเออ มีแตะกาบกับจะปอกเอากองจนพูนอยู่อันน้อยอันใหญ่ปอกเอาจนเบิด
เจ้าเห็ด
ก็เจ้าเห็ดไม้ทงไว้เด้
เอามาส่องเอาที่
เออ บ่ค่อยมีเด้เว้ยแนงๆนางๆมันได้หักเอานี่ก็ มันก็เจ้าหาเอาไปเห็ดทงเด้อ ไปเห็ดหนึ่งเข้า มันเลือกมักสมอใส่ทงไว้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ กกโตอันอันนี้คอยบ่ได้เอาเอาแต่กกโต โตคอยเว้าอยู่แคมให้นา เมื่อกี้ก็ตื่นมา เห็นแม่มาแล้วตื่นหมดมา นี่พี่น้องซ้ำนี่กับปันได้สิกินแล้วเนาะ โอเคทุกคนหาจัดการน้ำหมอกน้ำไม้ล่างอยู่นู่นนางเตรียมต้มไว้ก่อน หลังจากเอาหมักสมอยาก็สิมาหาหมักบวบไปเตรียมไว้ใส่แกงหน่อไม้ มาให้มานาก็ มีแนวกินกับแกงหน่อไม้กินพี่น้อง หมักบวบปุ่มอันนี้หอมหอมค่ะเธอได้โอ้ยช่างแต่หมุดแดงดินนี่ละ หอมค่ะอะไรหมักบวบปุ่มนี่ค่ะ หน่วยมันปุ่มปุ่มปุ่มป้อมแต่หอมหอม หอมหวานค่ะ ต้นนี้นะมันเน่าแล้วอันพี่น้องมันเป็นอย่างจังเน่า สร้างแต่หมุดแดงดินนี่แล้ว พอดีสิไปหาเบิ่งเครือทางน่ะทางนี้เนี่ยมันห้ากระดอกบ่เฮิง หน่วยแก่ก็จนแก่เลยเห็นบ่พี่น้อง แก่แห้งเลยบ่แต่ยังใช้ได้อยู่ นี่พี่น้องบ่กล้าเปิดขักมันหกย่านงูพี่น้อง งูลายแถวสวน พอหันกับงูเห่าเข้าห้องน้ำนี่ ก็เลยสิไปหาเบิ่งเครือตัวนั้นต่อที่จริงมันก็มีอยู่ดอกมันรีอยู่ตามใบมันหั่นนะ โอ้ผักเสริมป่านี่ เป็นดอกเสยเลยเนาะ ติดเสย ผ่านกกมักนาวทำทีเอามักนาวมือไว้ก่อนพี่น้องอยู่เฮือนข่อยมันเบิดมักนาวเลยเน่าเบิดว่างั้น เมื่อไว้ข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน มะนาว พอละสี่หน่วย แก่แล้วแล้วว่าหมาก ยังบ่แก่ได้ของบวบอันนี้ หาเบิ่งอยู่ตรงนี้ทุกคนเลย เครื่องบ่ค่อยงามมีแต่หญ้าแตนหลายๆยามนี่มีแต่แตนผู้มีหังมันบ่จัก สองแม่สามแม่ บวบอันนี้โอ้สุดยอดความแซ่บความหอม ใบมะกรูด บ่ค่อยงามบางต้นก็บ่มีฮอดใบพี่น้องเอ้ย ไปหาล่างบวบหั่นไว้ก่อนพี่น้อง ล่างนงยานางเตรียมไว้ก่อน หิวข้าวและท้องห้องจอกจ้อง มีแต่ดอกดาวเรือง หิวข้าวจนสั่นละแพ้วเอ้ย อุ้ยผักขะแยงเพิ่นเอามาปลูกไว้ เพิ่นเอามาปลูกไว้อยู่อันใส่คาเทียงติดเลยเด้
โอ้ยนะ กับปลาหนิง
ปลาดุกน้อยนะ
อืมเรียกปลาดุก
ในเฮือนงานจะไปเอามา ตัวบักลายน้อย มาปล่อยใส่ใหญ่เด็กน้อยปิ้งกินหน่อย
เอาหัวอาหารในแก้มนะ
เบิ่งบ่อพ่อเพิ่นขุด ตะบิดพ่อเพิ่นว่าคิดว่าสิได้กบมาใส่หลายๆตอนช่วงใส่เบ็ดกบได้หันไปแล้วผัดฝนตกน้ำน้ำน้ำบ่ได้ใส่เบ็ดกบ ก็เลยบ่ได้กบมาปล่อยใส่ ได้กบมีกบอยู่สามสี่โตแม่เพิ่น กับปลานิลน้อยเพิ่นมาปล่อยใส่ บ่อนี่เพิ่น เอามาปลูกสิที่ไหนผักขะแยงกันฮะ เพิ่นเอาผักขะแยงมาปลูกใส่รอบสระเลย ตะบิดพ่อเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วช่วงได้กบหลายๆเพิ่นผัดยังบ่ได้เฮ็ดอันนี้นะ บัดนี้พออันเฮ็ดอันนี้แล้วผัดฝนตกน้ำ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 บ่ได้ไปใส่เบ็ดกบก็เลยบ่ได้กบหลายมาใส่ มีกบอยู่บ่กี่โตกับปลาน้อย ได้แหนมเฮ็ดแต่โตปลา แล้วเพิ่นก็เอาผักขะแยงมาปลูกใส่ เอาผักขะแยงเป็นเงาเป็นเงาจากไหนามาปลูกใส่ รอบๆสระมีแต่ผักขะแยงคือมันเกิดเองมันนี่แหละ เป็นอุ่มเป็นอุ่มอยู่ บ่อปลาบ่อกบผลมันหัดโบราณพี่น้องเลย อย่างละบุกิโตนึง เพิ่นขุดบ่ได้เลิกไปได้ประมาณเพียงหัวเข่านี่แหละมั้ง เอาอันนี้มาอ้อมไว้
ผักหอม
เออ
เคยกิน
เออบอกก็เพ่งใช่
เห็นเห็นบ่
เออจะต้องเกลือแล้วมันบ่เกลือบ่มีแนวกินได้นี่มันหอม
หลายอยู่ไหน
มีแต่ปลานี้อย่างเดียวฮะปลาฮะ
เออ กับปลาข้อน้อย
กับปลาข้าวน้อย
อืม
โอ้คำคุดอันคืออยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องขุดบ่อสำวงวางพะแยงนะครับพี่น้อง
อืม แบบแบบ
เดี๋ยวคุกแบบเป็นคลองยาวๆคลองใส่ไก่แล้วก็ เลี้ยงอันนี้
กบมันคือจะมีต้นนี่
เออ
กบน้อย
เสียดายเนาะช่วงได้หลายๆผัดเห็ดนี่ยังบ่แล้วเนาะ ช่วงได้กบหลายประเทศนี่บ่แล้วก็เลยเอาไปกินเบิดพี่น้องเลย ผู้ พอหลายเติบอยู่เนาะป่า แม่เพิ่นเอาหัวอาหารมาโหยมันบ่น้อยๆหนึ่งได้เนี่ย คำศัพท์เวิ้งว้างพะแยงนี่ใหญ่ดอกโอเคไปหาเตรียมหั่นคองไว้ก่อนพี่น้องพูดแต่เว้าอยู่ หิวข้าวแล้วเห็ดซอยกันแม่พอใช้เพิ่นทุบหน่อไม้สิเตรียมสิต้มเผื่อต้มหน่อไม้สุกจืดอีกก็พอแห้งผูป่าปุ้ยบุเบียบุเบีย หาเตรียมหั่นเตรียมนี่ซอยกันก่อน หิวข้าวหิวข้าวบ่สิกินแซ่บคักมันยังนะ หุ่งก็จะเป็นว่าหมากใหญ่ค่ะ ผู้ทั้งใหญ่ทั้งยาวอันนี้พ้นตกกองหมักผิกก็ไม่ต้องหุ่งยาวๆ รถก็จะมาไทยก็จะสิปลูกอ้อยพี่น้อง สุดก่อนก็จะไทยไว้ละ ไทยหุ่นไว้ตะเก่า ผ่านมาอันนี้ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เจ้าก็ มาไทยใหม่อีกวัน งัวก็กระบอกกระบาบงัวป๊อบแล่นไปแล่นมางัวก็เจ้าเทียงก็เจ้าอยู่ในนี่เห็นนะ ซองหรือสามนะหลด เห็นบืดบืดบืดแต่เช้าผูกก็คือนานแล้วตื่นอยู่เนาะ ปลูกอ้อยใกล้ๆก็อันตรายเลยแต่เก่ามันก็เป็นไรอ้อยแหละบอนทีเที่ยงที่คอยอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นไรอ้อย แต่หน้าที่ของคนอื่นนะพี่น้อง วันนี้เขาเจ้าก็กลับมาเสาอีก ที่เขายืนอยู่ก็เคยปลูกอ้อยมาก่อน ที่สวนต้นไม้เดี๋ยวนี้นะ บางดอกก็ตื่นบางดอก น่าจะไปหาเก็บเอาผักอีตงอีตู่พี่น้องผักอีตู่ลายอยู่อยู่นะ แช่บ่มิวกี้มังคุง มิวกี้ มิวกี้กินหุงชุกบ่ลูก หุงชุกหวานได้พอใส่ตัวนี้สะเพลผลนอนพอ นอนที่หนาวๆอยู่ตารางเทียงว่าหัวล้มออกละ ลมหนาวเริ่มมาแล้วยามเกี่ยวข้าว เมื่อวานนี่ วานนี่ก็เริ่มเย็นๆมื้อนี้เย็นกว่า ลมหนาวเริ่มมาแล้วสีหนาวๆเมื่อกี้เสื้อแขนยาวบางๆนึงที่ได้ใส่ซ่อนให้เพิ่นอีกแล้วพี่น้อง สีหนาวๆเด้
เนี่ย
พอใส่เสื้อแขนยาวสองสั้นก็ยังรู้สึกว่าหนาวๆ เมื่อกี้กินมังหุงกินใช่หรอกินใช่
อ๋อมันยอดเขา ไว้ให้ยังไว้ให้อ้อยนะ ขย้อนไปนะ
ปาดมาด้วย งูใหญ่ หน่วยมือเช้านี่ฮอดบ่วานบ่วีน หน่วยใหญ่บ่ได้พี่น้อง
ก็ไปดอกไปดอนอะไร
ให้ยอดฮะ
ที่โคมาไหน รวมทุก
มันเป็นดอนเนาะ
ย้อนไปตัวไรทุกก็ย้อนไป
เกี่ยวเข่าพอ
อือ
มันบ่เสมอกัน
ก็เป็นกรอบไปดอนนะ
โอ้ยคำถามมันชุกพร้อมกันผู้นี้มันคูเบิด โตชุกโคกเบิดเลยก็สิมี ก็มีโตมันอนากร
แล้วผมก็ก็ มือเหรอ
อ่า
ก็กูเหรอ
คำเพิ่นแดดลมคือมันนี่ก็ไข่อยู่แล้วนี่ทั้งลมทั้งแดดมันก็แห้งไว้
นะกับ
อ่า มีป้าตะกี้ มันกินเบิดเปียงหนึ่งเลยตามมิวกี้
โอเคนะอยู่นะนี่นี่นี่
ทำเนี่ยอืม
เอา
โอ้ยกินเบิดอีกตัวนี้ก็เก่งเต็มเลยฮะ
ก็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 
โอ้ยลมหนาววีวีน้องพลอยใส่ ลมผัดหน้าผากแปดเบิดบ่ใช่
นี่
ให้พ่อใช้บ่กินมาทิ่มปลูกโลด
โต
ไข่สะดวกกินมังหุงมิวกี้ อืมไปเพียงผลได้ลายมาใหม่อีกแล้วนะอีพ่อใช้
มึงเนี่ย
ช่องข้างบ่เต็มเบิดค่ะ มันบ่กินเนาะมังหุงแนวอื่นเพิ่นกิน สามิวกี้ ลมวีวี
มีสัญญาณไว้ในนี่ เอาลูกมา
โอเคพี่น้องผู้พรคลิปหน้าเนาะ
ผ้าไปลง
อยู่หน้าก็ถ้าว่าสัญญาณดีแฮงบอกก็
นี่
ก็โอเคใครกว่าอยู่เฮือนเป็นช่องเท่าเลยอยู่เฮือนโอ้ยลงคลิปเบิดมือโทรศัพท์จนเบิดแบต เบิดมือ
นอนกินล่าสุด
ลางเทื่อผู้ใดแชทมานี่ก็ กว่าเฮาจะส่งแชทไปได้กว่าสิตอบได้หั้นนะ
มือใครละบ่อันนี้ช่องมือจังลง
เอาเลยกว่าสิตอบได้ฮะช่องบางเฮิงบางคนก็บ่ฮู้ก็คิดว่าเฮาอ่านแล้วบ่ตอบที่จริงตอบแต่ว่ามันส่งบ่ไปได้พี่น้องมันบ่มีสัญญาณ บางเถื่อก็จะส่งมาบัดมันมีสัญญาณมันก็จังเด้งมาแม่นบ่ บางเถื่อเฮาอ่านแล้วเฮากำลังสิตอบไปเฮาส่งแชทไปแล้วมันบ่ไปเด้บ่แม่นว่าอ่านว่าบ่ตอบมันอันนั้นมันมีสัญญาณอะไรเพื่อนอยู่หน้าแล้วมันใกล้หมู่บ้านก็เจ้าในนี่เด้มันมีลักสัญญาณโทรศัพท์
อยากกินได้ไหน
หากก็มีบางสองปีที่แล้วดอกดักสัญญาณก็แต่เก่าก็บ่ได้มีจักดี ก็สิไข่แน่อยู่นะ
อ่ะกินแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง